สวัสดีครับ สำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืช กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้เรานำสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคย กับพืชสมุนไพรที่มีชื่อว่า เมียง จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมได้เลยครับ เมียงเป็นไม้ต้น สูงประมาณ 13 เมตร ในประเทศไทยพบเมียงขึ้นในป่าธรรมชาติที่เกาะสิมิลัน จังหวัดพังงา ต้นที่โตที่สุดสูงถึง 15 เมตร ปลูกกันมากในจังหวัดฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรีและตราด เป็นคนละพันธุ์กับเหมียงหรือเหลียงที่เป็นไม้พุ่ม ปลูกกันมากทางภาคใต้ แต่ใบมีรสชาติไม่แตกต่างกัน การนำไปใช้ประโยชน์ ใบอ่อน โคน และเมล็ดอ่อน ลวกจิ้มน้ำพริก แกงกะทิ ต้มกะทิ แกงเลียง ใบอ่อนผัดไข่ เมล็ดแก่ทุบเป็นแผ่น นำมาทอดรับประทานเป็นของว่าง วันนี้ขอนำเสนอเมนูจากป่า กับอาหารที่มีชื่อว่า ใบเมียงต้มกะทิกุ้งสด เมนูที่ทำได้ง่าย หากลองชิมแล้วรับรองจะติดใจ เราไปดูขั้นตอนการทำได้เลยนะครับ ส่วนประกอบ ใบเมียง 3 ขีด กุ้งสด 3 ขีด หอมแดง ทุบพอบุบ 4 หัว กระเทียม ทุบพอบุบ 5 กลีบ กะปิ 1 ช้อน เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อน กะทิ 250 มิลลิลิตร วิธีปรุง ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นให้เราเติมกะทิที่เราเตรียมเอาไว้ลงไป เคี่ยวน้ำกะทิด้วยไฟอ่อน พอน้ำกะทิเริ่มเดือดแล้ว ให้เราใส่หอมและกระเทียมลงไป ใส่กะปิ เติมเกลือ น้ำตาลทราย พอน้ำกะทิเดือดได้ที่แล้ว ให้เราเบาไฟ ใส่ใบเมียงที่เราได้เตรียมเอาไว้ และล้างทำความสะอาดแล้ว ให้ใส่ลงไปทีละน้อยจนหมด พอใบเมียงเริ่มสุก ให้เราใส่กุ้งสดที่เราเตรียมเอาไว้ตามลงไป ให้ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนกุ้งสุก จากนั้นให้เราปิดไฟ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราตักใส่ชาม พร้อมสำหรับนำไปรับประทาน ใบเมียงต้มกะทิกุ้งสด เมนูง่ายๆ ใครก็ทำได้ ลองทำตามกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพจสำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืช เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราได้ก่อนใคร ขอขอบคุณครับ